คิดดีที่นี่ดารา พอดแคสต์ที่จะชวนคุณจุดชนวนความคิด พิชิตโลกที่เปลี่ยนแปลง สวัสดีค่ะ ดิฉันครูแนนลวิวรรณและนี่คือคิดดีที่นี่ดารา พอดแคสต์ที่จะไปทุกที่อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม
ในตอนที่แล้วนะคะ เราทราบกันไปแล้วว่าการสอนคิดของโรงเรียนดาราวิทยาลัยเป็นอย่างไร จะเห็นได้ว่าทุกคนมีส่วนร่วม ในวันนี้นะคะ เราจะมาดูวิธีการระเบิดจากข้างใน ว่ามีหลักการและวิธีการอย่างไร ที่ทำให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาค่ะ การปฏิรูปโรงเรียนตามแนวความคิด ชุมชนแห่งการเรียนรู้กับการนำทฤษฎีมาปฏิบัติจริง เป็นแนวคิดของศาสตราจารย์ดร.มาโนบุ ซาโตะ ศาสตราจารย์เกียรติคุณแห่งมหาวิทยาลัยโตเกียว และศาสตราจารย์มหาวิทยาลัยกักคูชูอิน ประเทศญี่ปุ่น ที่นำเสนอองค์ความรู้เกี่ยวกับ SLC มาตั้ง 20 ปีที่แล้ว จึงทำให้เกิดการปฏิรูปโรงเรียนในระดับรากฐาน ทั้งยังมีการขยายแนวคิด แนวปฏิบัติทั่วประเทศญี่ปุ่น จนกระทั่งขยายไประดับนานาชาติ โดยเฉพาะกลุ่มประเทศเอเชีย กระทั่งส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงคุณภาพการศึกษาที่มีพลังสร้างสรรค์ โรงเรียนดาราวิทยาลัยนะคะ ได้นำแนวคิดนี้มาปรับใช้ โดยพัฒนาครูผ่านกระบวนการ Lesson Study โดยใช้กลุ่ม PLC โดยหลักการและแนวคิดมีดังนี้ค่ะ โรงเรียนมีการอบรมครูแกนนำและติดตามการนำไปใช้ในการเรียนการสอน โดยใช้หลักการ SLC กล่าวคือ การพัฒนาโรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ ด้วยการนำหลักการโค้ชพี่เลี้ยง อย่างร่วมมือรวมพลัง ด้วยกระบวนการ Lesson Study เพื่อพัฒนาชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ที่เน้นการสอนคิดตามรูปแบบดารา Thinking Model เพื่อพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 บนรากฐานคุณธรรมและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีความเชื่อร่วมกันว่า ทุกคนมีศักยภาพในตัวเอง เน้นความเท่าเทียมทางการศึกษา ชั้นเรียนเป็นพื้นที่ที่ทรงพลังที่สุดในการพัฒนาครูมืออาชีพ ในหลักการโรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ คือการมีวิสัยทัศน์ร่วมกันว่า โรงเรียนเป็นที่ให้การศึกษากับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีปรัชญาในการเป็นส่วนรวม ความเป็นประชาธิปไตย และความเป็นเลิศในแต่ละบุคคล ผ่านกิจกรรมอย่างร่วมมือรวมพลังในห้อง สร้างความเป็นเพื่อนร่วมงาน และการพัฒนาชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยการสร้างทีม กำหนดปัญหา วางแผนและออกแบบกระบวนการเรียนร่วมกัน มีการลงมือปฏิบัติตามแผน สนทนาสะท้อนผลการปฏิบัติในทุกระยะ ร่วมกับกระบวนการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน ซึ่งเป็นแนวคิดและกระบวนการพัฒนาครูวิชาชีพ กระบวนการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. สร้างความตระหนักและทำความเข้าใจกับผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งครูผู้สอน ครูสนับสนุนการสอน ผู้บริหาร 2. ฝ่ายวิชาการจัดกลุ่ม PLC ที่เข้าร่วมกิจกรรมให้ว่างตรงกัน เพื่อพัฒนาบทเรียนร่วมกัน ตามขั้นตอนต่อไปนี้ 1. Analysis ร่วมกันวิเคราะห์เนื้อหาสาระมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และองค์ความรู้ที่สอน 2. Plan Model Teacher นำแผนที่ออกแบบมาเล่าให้ Buddy Teacher ขอคำแนะนำสู่การปรับปรุงให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น 3. Do and See นำแผนที่ปรับปรุงไปสอนโดยมี Buddy Teacher และสมาชิกกลุ่ม PLC ร่วมสังเกตการเรียนรู้ของนักเรียน 4. Reflect เป็นการสะท้อนคิดจากตัว Model Teacher และ PLC เพื่อปรับปรุงแผนให้ดีขึ้น 5. Redesign ปรับปรุงการเรียนการสอน ขั้นตอนที่นำจะไปสู่ครูผู้สอนมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ 1. ครูในแต่ละแผนกจับคู่กัน โดยครูที่จับคู่ควรสอนชั้นเดียวกัน 2. ครูเลือกห้องที่จะทำ Lesson Study ถ้าเป็นไปได้ควรจะเป็นห้องเรียนเดียวกัน 3. ครูจะมีบทบาทเป็นทั้ง Model Teacher และ Buddy Teacher มีการวางแผนร่วมกัน โดยดูคาบที่ว่างตรงกัน และคาบที่สามารถเข้าสังเกตการสอนได้ 4. ครูร่วมกันทำขั้นตอน Plan โดย Model Teacher จะนำแผนการสอนเรียกว่า Plan A ที่เตรียมมาให้ Buddy Teacher โดยอาจจะมีหัวหน้ากลุ่มสาระ หัวหน้าแผนก หรือผู้บริหารเข้าร่วม เมื่อได้รับคำแนะนำ Model Teacher นำไปปรับเป็นแผนการสอน เรียกว่า Plan B ที่จะนำไปสอนจริง 5. ขั้น Do and See Model Teacher นำแผนไปจัดการเรียนการสอน มี Buddy Teacher ร่วมสังเกตการสอน โดยอาจจะมีกลุ่ม PLC เข้าร่วมด้วย เน้นการสังเกตการเรียนรู้ของผู้เรียน บันทึกผลการสังเกต 6. ขั้น Reflect ผู้ที่เข้าสังเกตการสอน ให้สะท้อนคิด ควรทำภายในวันนั้น ไม่ควรเกิน 1 สัปดาห์หลังจากการสังเกตการสอน 7. ขั้น Redesign Model Teacher นำข้อเสนอไปปรับปรุง จะได้แผนการสอนเรียกว่า Plan C แล้วนำไปสอนต่อไป 8. แผนกประชุม School Meeting มีผู้เข้าร่วมประชุมคือ ครูแกนนำ หัวหน้าแผนก ฝ่ายวิชาการ นำเสนอข้อค้นพบ และปรับปรุงการสอน และคัดเลือกตัวอย่างที่น่าสนใจ เพื่อนำเสนอ โดยมีการจัดซิมโพเซียมและการเปิดชั้นเรียนในปลายปีการศึกษา การขับเคลื่อนโรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ ต้องมาจากความร่วมมือของหลากหลายภาคส่วน และผลของการทำ SLC จะทำให้บรรยากาศในห้องเรียนดีขึ้น การเรียนการสอนเป็นแบบ Active Learning ลดความเหลื่อมล้ำในชั้นเรียน เพื่อนที่เก่งมีน้ำใจช่วยเพื่อนที่อ่อน และครูได้พัฒนาตนเอง แนวคิด SLC เป็นทั้งวิสัยทัศน์ ปรัชญา และระบบกิจกรรม โดยเริ่มจากการปฏิรูปภายใน โดยให้ครู เด็ก ผู้ปกครองเรียนรู้ร่วมกัน จะทำให้เกิดการปฏิรูปห้องเรียนและโรงเรียน ทั้งยังทำให้เกิดการเรียนรู้อย่างเท่าเทียมและการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และไม่ว่าวันนี้คุณจะคิดอะไร แต่ที่แน่ๆ คิดดีที่นี่ดาราแน่นอนค่ะ
คิดดีที่นี่ดาราพอดแคสต์มาจอยกัน get the message เรียนรู้และพัฒนาอย่าปล่อยให้ตัวเราอยู่อย่างนั้น เก็บความคิดเอามาพัฒนามาเริ่มกันที่นี่เปลี่ยนทุกวิธีคิดยับเปิดรับสิ่งใหม่ไม่มีการปิดคิดกันให้ดีว่าพรุ่งนี้วันที่ดีกว่า